สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูบัวลอย สีหวานเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนั่นก็คือบัวลอยแก้วมังกรนมสดค่ะ ตอนนี้แก้วมังกรของเรานะคะ ล้นตลาดมีเยอะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆลองซื้อมาทำทานกันดูนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำแก้วมังกรนะคะ หนึ่งผลล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็นำมาผ่านะคะ ผ่าเป็นสี่ส่วนค่ะ จริงๆแล้วเราใช้เอ่อเนื้อแก้วมังกรไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เปลือกเขาเนาะ ค่ะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อออกจากเปลือกเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆสไลด์นะคะ เอาเปลือกด้านในออกค่ะ ค่ะ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้ทำให้แก้วมังกรของเราล้นตลาดมากเลยค่ะ ก็เราก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกรนะคะ เราซื้อมาแปรรูปทำขนมได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาปั่นทำสมูทตี้หรือว่ากินเปล่าๆก็ได้เนอะ แก้วมังกรน้ำตาลน้อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราสไลด์เปลือกด้านในเสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของเนื้อนะคะ เราจะใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะแค่นั้นเอง เราก็หั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สับเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับแป้งเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ สับให้เขาละเอียดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้สองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็น เอ่อ เปลือกด้านในของแก้วมังกรกับเนื้อแก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มกันค่ะ เริ่มต้นเรานำน้ำเปล่านะคะ สองร้อยมิลลิลิตรใส่ลงในหม้อค่ะ ตามด้วยเปลือกด้านในแก้วมังกรนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องนำมาต้มนะคะ ที่เรานำมาต้มเพราะว่าเราจะใช้สีชมพูธรรมชาตินะคะ จากเปลือกของแก้วมังกรค่ะ ค่ะ เราก็ต้มจนเขาเดือดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วมังกรแบบสีที่เขาชมพูเข้มๆเนาะ สีเขาก็จะยิ่งออกมากกว่านี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แก้วมังกรสับลงไปค่ะ เนื้อแก้วมังกรเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปต้มด้วยกันเลยค่ะ เราก็ต้มจนเขาเดือดนะคะ จนให้สีเขาออกมาเยอะๆเลยค่ะ อันนี้นี่สามารถ เอ่อ เพิ่มสีได้นะคะ ถ้าสีชมพูเขาอ่อนไปเนาะ เราสามารถใส่สีผสมอาหารสีชมพูได้สัก หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ อันนี้เพิ่มสีได้ตามใจชอบค่ะ ของ เอ โอ เค แล้วที่สีตรงนี้นะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำแป้งมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยการทยอยใส่น้ำที่เราต้มแก้วมังกรไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร อันนี้ปรับเพิ่มลดได้นะคะ ใส่ในขณะที่น้ำเขาร้อนนะคะ พอเดือดปุ๊บเราปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ในแป้งมันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคลุกเข้าไปแบบนี้นะคะ ทยอยใส่นะคะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวเยอะๆเนาะ ค่ะ สำหรับปริมาณ เอ่อ น้ำร้อนที่เราใส่ลงไปนะคะ น้ำต้มแก้วมังกรเนี่ย อัตราส่วนเนี่ยสามารถปรับลดได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดกันค่ะ เราก็นวดจนเนียนเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆระวังร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราใส่ไปเป็นน้ำร้อนเนาะ ค่ะ เราก็นวดจนเขาเนียนออกมาลักษณะตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็เนียนประมาณนี้ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ เอ่อ แป้งมันเรานี้นะคะ โรยเป็นแป้งนวลนะคะ แล้วเราก็ปั้นบัวลอยของเราเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ ค่ะ วันนี้บัวลอยของเราก็จะเป็นบัวลอยแก้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแป้งได้นะคะ ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ใช้แป้งข้าวเหนียวก็จะกลายเป็นบัวลอยปกติของเรานะคะ ค่ะ อันนี้ก็ปั้นเป็นก้อนกลมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาต้มกันค่ะ เรานำน้ำใส่หม้อต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็นำบัวลอยของเราค่ะ ลงไปต้มเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเทบัวลอยลงหม้อแล้วนะคะ เราก็ใช้ทัพพีคนนิดนึงค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราติดก้นหม้อนะคะ ค่ะ เราก็จะต้มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งบัวลอยของเราจะลอยขึ้นมานะคะ ค่ะ เมื่อแป้งเขาลอยขึ้นมาหมดเนี่ย แล้วเขาก็จะมีลักษณะใส ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็สุกแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตักขึ้นนะคะ ใส่กระชอนเอาไว้ค่ะ ค่ะ บัวลอยของเรานะคะ ก็จะออกมาเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ สีสันน่ารักน่าทานเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักใส่ในน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ วันนี้ใส่ในน้ำเปล่าเอาไว้เลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ อันนี้เอใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องเนาะ ค่ะ เราก็พักตัวบัวลอยนะคะ ใส่เอาไว้ในน้ำแบบนี้ก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำตัวนมสดกันค่ะ เอจะใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงในหม้อค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สามสิบ กรัมค่ะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ หลังจากนั้นเราตั้งไฟอ่อนค่ะ แค่พอให้น้ำตาลทรายเขาละลาย แล้วก็ให้นมเขาเดือดปุดๆที่ขอบหม้อแค่นั้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเพิ่มน้ำเปล่าลงไป แปดสิบ มิลลิลิตร หรือจะใส่เป็นน้ำมะพร้าวก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอเขาเริ่มเดือดปุดๆที่ขอบหม้อเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับตัวนมสดของเรานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ เราก็นำบัวลอยนะคะ ใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเป็นเนื้อแก้วมังกรลงไปด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้ตามความชอบนะคะ รสชาติของบัวลอยวันนี้ก็จะออกลักษณะหนึบๆค่ะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ค่ะ นอกจากรสชาติแล้วนะคะ เราก็จะได้ความน่ารักน่าทานของตัวบัวลอยของเราที่ออกมาเป็นสีชมพูหวานแหววแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อีกหนึ่งเมนูซึ่งทำได้ง่ายเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ